นายลูอิสเดกินโดสรองประธานธนาคารกลางยุโรปกล่าวว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยนะอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องของการส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า เพื่อที่จะคุมเงินเฟ้อเนี่ยนะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งด้วยที่ให้ความสำคัญกันสำหรับธนาคารกลางยุโรป อาจจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติใหม่สำหรับธนาคารกลางยุโรปในระยะใกล้นี้หากไม่ทำอะไรเลยสถานการณ์ก็จะย่ำแย่ลงเนื่องจากว่าเงินเฟ้อเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยในขณะนี้นะครับอย่างไรก็ตามในการประชุมนโยบายการเงินเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการกลางธนาคารยุโรปก็มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า ซึ่งเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่สี่ติดต่อกันหลังจากที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในเดือนกรกฎาคมและร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทั้งในเดือนกันยายนและตุลาคม นอกจากนี้เนี่ยนะครับที่ประชุมก็ประกาศว่าจะเริ่มทำการปรับลดงบดุลในวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านยูโรต่อเดือนนับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนสิ้นสุดไตรมาสสองของปีนี้ โดยเดกินโดสกล่าวว่าเขากังวลว่าตลาดอาจจะประเมินผลกระทบของเงินเฟ้อต่ำเกินไปและกังวลว่าตลาดอาจจะมองว่านโยบายการคลังจะไม่สามารถดำเนินการได้สอดคล้องกับนโยบายการเงินด้วยเช่นกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่เกริ่นไว้ก็คือธนาคารกลางของอาร์เจนตินาเนี่ยฮะตอนนี้เขากำลังพิจารณาที่จะพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเป็นเกียรติแก่ลีโอเนลเมสซี่ผู้พาทีมฟ้าขาวคว้าแชมป์โลกสมัยที่สามในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งทางเมสซี่ซุปเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินาเนี่ยทำผลงานตลอดทัวร์นาเมนต์ได้อย่างโดดเด่นเลยจนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฟุตบอลโลกครั้งนี้ ซึ่งทางสำนักข่าวอาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะรายงานว่าธนาคารกลางอาร์เจนตินาเตรียมพิจารณาพิมพ์ธนบัตร หนึ่งพัน เปโซครับก็จะใช้ใบหน้าของซุปเปอร์สตาร์รายนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่หนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก สาเหตุฮะที่เขาเลือกบัตร ธนบัตร หนึ่งพัน เปโซเนี่ยเพราะว่าเป็นหมายเลขสิบฮะหมายเลขสิบเนี่ยเป็นเบอร์เสื้อประจำตัวของเมสซี่นั่นเองก็เลยไปคล้องกันกับ หนึ่งพัน เปโซนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยยังอาจจะมีชื่อเล่นของกุนซือลีโอเนลสกาโลนีถูกจารึกไว้บนด้านหลังของธนบัตรฉบับนี้ด้วยฮะสำหรับไอเดียนี้เนี่ยเกิดจากสมาชิกรายหนึ่งของธนาคารกลางซึ่งเจ้าตัวบอกว่าคิดขึ้นมาเล่นๆนะแต่ว่า เอดูอาโดเฮกเกอร์แล้วก็ริซานโดเคลลี่ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกลับชอบไอเดียนี้ครับแล้วก็เห็นตรงกันว่าการออกแบบธนบัตรครั้งนี้จะสามารถปลุกจิตวิญญาณแห่งการสะสมของชาวอาร์เจนตินาขึ้นมาได้ก็เป็นความสุขเล็กๆของชาว อาร์เจนตินาจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีดิเอโกมาราโดน่าด้วยเนาะนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในวงการกีฬาไม่ใช่เฉพาะแค่อาร์เจนตินานะฮะของโลกเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีการจารึกชื่อของลีโอเนลเมสซี่ไปอีกนะฮะเพราะว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้มีการเทียบเคียงกันด้วยว่าสองคนนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าการพาไปแชมป์ใหญ่ๆอย่างเช่นฟุตบอลโลกเนี่ยคือเมสซี่เขายังไปไม่ถึงภาวะการนำทีมเนี่ยมีการพูดถึงบอกว่ามาราโดน่าเนี่ยแข็งแกร่งกว่านั่นเองปลุกใจได้เก่งกว่านั่นเองแต่รอบนี้เห็นชัดแล้วฮะเคลียร์ทุกข้อครหานะฮะว่าเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะในตำนานของโลกด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวรอดูนะฮะธนบัตรฉบับใหม่นะฮะของทางอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ
ค่ะ ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะคะเวลาเห็นหน้าตัวเองในธนบัตร
อืม ใช่ครับ
เมสซี่คงภูมิใจ
รู้สึกเท่นะเออเออเออ
<laughs> อ่ะต่อเนื่องนะคะยังอยู่กับธนบัตรและก็เรื่องเงินเฟ้อนี่แหละค่ะธนบัตรที่ถือใบเดิม
ครับ
แต่ค่าเงินมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ
อืม
เงินเฟ้อก็คือถือ